สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าไปมื้อนี้สาวแมวสิพาไปขึ้นเขาขึ้นโคกสิเดินทางไปบ้านมาดามนกบ้านโมจ้ะห่างจากบ้านสาวแมวไปประมาณ5 กิโลข้ามเขาไปอีก3ลูก <laughs> สิแวะไปกินข้าวงายข้าวเที่ยงข้าวแลงนำเพิ่นจ้ามื้อนี้ไอ้ที่มีเลิกงานมาจังสิให้ไปรับกลับ ไปจ้าสิพาเดินทางขึ้นเขาขึ้นป่าขึ้นโคกแล้วกะ สิพาชมวิวงามๆข้างทาง ไปจ้า แล้วจ้าเดินทาง ออกมาทางหน้าบ้าน ออกมาทางหน้าบ้านแล้วสิย่างเลียบทางไปทางพุ่น แดดพี่น้องมื้อนี้แดดดีก็เลยสิพาย่าง นะ แดดดี โอ้ย พุ่นทางไปไฮ่เด้อจักมื้อสิพาเขาไปเบิ่งไฮ่เด้อ แดดดีมื้อนี้เบิ่ง ไปบ้านมาดามนกค่ะข้ามเขาไปอีก3ลูก3ทางพุ่นละย่างไปพุ่น พาเบิ่ง บ้านเบิ่งซองเบิ่งอัน ภูเขาเบิ่ง ฟาร์มเขานำนะจ๊ะพี่น้อง ย่างถ่ายวิดีโอไป ก็สิบ่เมื่อยดอกว่าเนาะถ้าบ่สิฮอดย่างฮอดบ้านก็เบิ่งเนาะครั้งแรกเด้อค่ะ ครั้งแรกที่เดินไปบ้านเพิ่นเพราะว่ามื้อนี้น่ะได้นัดกันไว้ว่าสิไปกินข้าวบ้านเพิ่นกันกับน้องอีกผู้หนึงบัดนี้แฟนเพิ่น กับน้องอันแฟนเพิ่นบ่ได้ออกมาส่งอะนะจ๊ะนางก็ปั่นจักรยานมาบ่ฮู้ว่านางสิมาถึง บ่ฮู้ว่านางสิมาถึง คือกันบ่นางก็กำลังปั่นจักรยานมาข้อยก็เดินไปจุดนัดพบคือบ้านมาดามนก จ้ะ จุดนัดพบก็คือบ้านมาดามนกบ้านน้องเจพี <laughs> พอดีเลยได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิวนำบ่ค่อยได้ออกมาย่างจ้ะเพราะว่า อากาศมันบ่ค่อยมีแดดเนาะฝนมันตก อากาศมันบ่ค่อยมีแดด บ้านเขาเจ้างามงามเลยพี่น้อง เฮาย่างมันก็สิสั่นสะเทือนแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า อันบ่ทันได้ซื้อไม้เซลฟี่กันสั่นสะเทือนอยู่ <laughs> เพิ่งเริ่มเฮ็ดคลิปนะจ๊ะเนาะ เป็นกำลังใจเบิ่งคลิปให้ข่อยในเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย คือเศร้างาบๆเลยพี่น้อง เอากันเด้อ มามื้อนี้ก็เบิ่งพี่น้องส่วนมากบ้านอยู่แถวนี้เขาเจ้าสิเลี้ยง แพะเลี้ยงแกะเด้อจ้าเด้อเห็นบ่หั่น ให้ ฟาร์มแกะฟาร์มแพะเนาะจ้ะ พุ่นพี่น้อง วิวข้างทางได้นี่ <laughs> วิวข้างทางค่ะทางสิย่างไปบ้านนั่น มาดามนกพุ่นข่อยย่างมาแต่พุ่นน่ะพุ่นที่รถมันแล่นมาน่ะ ลงอันข่อยไปนี่ก็เป็นบ้านข่อยจ้ะ <laughs> ลงข่อยไปนี่ก็เป็นบ้านข่อย พี่ภูเขาข้ามมาได้ละลูกหนึ่ง <laughs> ข้ามภูเขามาได้ละลูกหนึ่ง เหลือสองลูกไปจ้า พี่น้องจ๋า วิวงามเนาะจ้ะเนาะพุ่น เฮ้ย ว่าท่านถึงเครื่องทางอยู่เด้อจ้า <laughs> พุ่นย่างขึ้นเนินไปอีกพุ่นละจ้าว่าท่านถึงเครื่องทางอยู่หาว่าแวะถ่ายอัน วิวให้เบิ่งซื่อๆจ้ามองจากมุมนี้ลงไปอันทั้งภูเขา ทั้งภูเขาทั้งพุ่นมันคือสีงามๆสันดอก ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งจ้ะ ย่างผ่านป่าพี่น้อง ย่างผ่านป่าเบิ่งเด้อสิให้เบิ่งป่า พุ่นละสิย่างไปพุ่นละจ้า ป่าแม่ป่าสนแม่พี่น้องไปตาอัน เขาไปหาเห็ดเถอะจ้านี่แหละป่าเห็ดข่อยเดี๋ยวยามหน้าเห็ดออกข่อยสิมาลุย ข่อยสิเข้าป่านี่แหละจ้าไปเบิ่งเห็ด ไปจ้า ย่างไปเป็นหมู่ข่อย เว้านำข่อยเด้อพี่น้อง <laughs> ย่างเป็นหมู่กัน ก็จะ อันคันช่วงที่ว่า ล็อกดาวน์เนาะก็สิมีคนมาย่างออกกำลังกายดูอยู่จ้ะ ก็มีคนมาย่างออกกำลังกายมาอันกันอยู่ โอ้ย อีกไกลอยู่เด้อค่ะเพิ่งสิผ่านป่าสน พูนเห็นบ่จ้ะพี่น้องคนริบรีผุนเห็นแต่หลังคาผุน หาลาบ้านไม่ใหญ่นกข่อยต้องเดินจากนี่ไปอีกพี่น้องจะเบิ่งทาง จะเบิ่งเส้นทางจ้ะข่อยต้องเดิน เดินอันจากเส้นนี้ไปอีกเบิ่งข่อยสิถ่ายมาให้เบิ่งทางข่อยย่างมาเนาะจ้ะเนาะ พี่ พุ่นทางภูเขาทางบ้านข่อยรถมันมาข่อยสิปิดเสียงแป๊บ รถใหญ่มันผ่านไปข่อยปิดเสียงมังหันนี่ <laughs> โอ้ยหมายกอดผุนยางบ่ได้ประมาณสามเขาเลยจ้ะพี่น้อง สามเขาเลยจ้ะข้ามเขามาสามเขาผุนเขาที่สี่ ข้ามเขาที่สี่ไปผุนละจังเขาที่ห้าผุนจะเป็นบ้านเลยนกพูนผุนผุนผุน บ่แม่นหม่องหันอีกสำเร็จข่อยว่าหันเลยหม่องเห็นแต่บ้านเห็นแต่หลังคานั่นไปอีก จังสิแม่นบ้านเพิ่นไปจ้ะสู่ต่อเดิน